This is America. Don't catch you slipping now. Don't catch you slipping now. Look what I'm whipping now. This is America. Don't catch you slipping now.
Content number one very good.
เย้ ตอนนี้เรากำลังเดินทางกันไปที่
ญี่ปุ่น
อเมริกาต่างหาก
ไปแวะขึ้นที่ญี่ปุ่น
โอเคทุกคนตอนนี้อยู่ในสนามบินแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายก่อนหน้านี้ให้ดูเลย เพราะว่ามันค่อนข้างวุ่นวายเนาะ แต่ตอนนี้ก็คือเงียบเหงาเหมือนกับที่ทุกคนบอกจริงๆนั่นแหละ คนคือน้อยมากๆ แล้วก็ร้านปิดไปเยอะเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมานั่งเราระหว่างรอเครื่องบินขึ้นกัน รอบนี้นะคะ เป็นการไปอเมริการอบที่สองแล้วของน้ำเนาะ ครั้งแรกคือไปเมื่อแบบ หกเจ็ด ปีที่แล้ว แล้วก็รอบเนี้ยคือกลับไปอีกครั้ง ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง flight ที่น้ำเลือกบินวันนี้นะคะ ก็คือจะเป็น เอ เอ็น เอ จะไปต่อเครื่องที่ญี่ปุ่นนะคะ สนามบินฮาเนดะ แล้วก็สาเหตุที่เลือกสายการบินนี้ก็คือไม่มีอะไรเลยนอกจากมันถูกที่สุด <laughs> ลองดูเปรียบเทียบกับพวก Emirates แล้วก็กาตาร์แล้ว อันเนี้ยจะถูกกว่า เดี๋ยวเราจะไปนั่งลงที่นิวยอร์กกันเลย เอาอะไรมาอีกแล้ว
เบียร์
นั่ง eco พอ ประหยัด <laughs> ทริปนี้น้ำจองเป็น economy มานะคะ สองคนรวมกันอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น กว่าบาท ไปกลับนะ ก็คือตกคนละประมาณ สามหมื่น กว่าบาท ซึ่ง เอ เอ็น เอ อ่ะ คนน้อยมากๆ สบายมาก เพราะว่าอันเนี้ยคือตอนเช็คอินเขาเลือกให้นะคะว่า
เคาน์เตอร์
เนี้ยคือไม่มีคนนั่งชัวร์ๆ เราก็นั่งสองคนเป็นสามที่นั่ง ถือว่าโอเคเลยแหละ ประหยัดไปได้หลายบาท ตัดภาพกลับมานะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วหนาวมาก
เหมือนอยู่ช่อง เหมือนเรามาเราอยู่ช่องฟิต
สั่น <laughs> ผ่านไปประมาณ ห้าหก ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวรอ transit เครื่องต่อ รออีกประมาณสามชั่วโมงเหงามาก ขอตัวก่อน หลังจาก flight อันยาวนานอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วก็จะถึงนิวยอร์กแล้วนะคะ เหนื่อยมาก
เมื่อยมาก
รอบหน้าไม่เอาแล้ว economy โอเคทุกคนตอนนี้เราถึงที่นิวยอร์กกันแล้วนะคะ ก็ถึงที่พักแล้ว แต่ว่าประเด็นคือเราอะมาถึงเร็วไปมาก คือเขาให้เช็คอินตอนสี่โมงเขาก็เลยยังเคลียร์ห้องไม่เสร็จนะคะ เราเลยยังทำอะไรไม่ได้เลย สภาพก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็น เดี๋ยวเราจะเดินเล่นแถวนี้ก่อน แล้วก็ไปดูกันว่ามันจะมีอะไรกินบ้าง อ้าวอ้วนไปไหนอะ
I S O. I S O. Indies. Indies. Yeah. Live free, live free, speak your peace. Stay humble, stay humble in these streets, yeah.
ซึ่งก็คือตั้งแต่ลงเครื่องมาเพิ่งจะได้เข้าห้องนะคะ เพิ่งจะได้พักผ่อนจริงๆสักที เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังว่าวันนี้ที่หายไปทั้งวันอะไปทำอะไรกันมาบ้าง Hello สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่เมื่อวานหายไปหนึ่งวันเต็มนะคะ เนื่องจากไปพักผ่อนเพราะว่า jet lag เนาะวันนี้ก็คือแบบตื่นตั้งแต่ตีห้าของอเมริกาเลยอะก็จะมาสรุปให้ฟังสั้นๆนะคะ ว่าเมื่อวานไปทำอะไรมาบ้าง เพราะว่าไม่ค่อยได้พูดเลยเนาะที่พักของน้ำนะคะจะอยู่ตรงวิลเลียมส์เบิร์กก็คือจะอยู่ในบรูคลินจะไม่ได้อยู่ฝั่งเกาะแมนฮัตตันหรือว่าพวกที่แบบมีไทม์สแควร์อะไรอย่างงี้ก็คือจะออกมาจากนอกตัวเมืองนะคะ แต่ว่าที่เลือกตัวนี้ก็คือเหตุผลเดิมเลยกับตั๋วเครื่องบิน เพราะว่ามันถูก คือมันจะถูกกว่าฝั่งที่เป็นเกาะแมนฮัตตันแบบครึ่งๆเลยนะ ก็ที่นี่น้ำจองเป็น Airbnb มานะคะ host ก็คือน่ารักมากๆ ห้องแบบน่ารักมากทุกคน เดี๋ยวจะแปะ room tour เอาไว้ให้ดูนะคะ
Playground parks with the trees and the cars. Brownstone buildings with the kids on the porch.
แล้วก็ที่เนี่ยเอ่มจริงๆก็ไม่ได้อันตรายนะ แล้วก็ใกล้ subway ด้วย คือเดินทางเข้าเมืองก็ใช้เวลาประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีอะไรเงี้ย คือไม่ได้นานมาก แล้วก็เมื่อวานนะคะ มีไปซื้อเป็น Metro Card มา ก็คือไว้สำหรับขึ้น subway นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ unlimit เลย ใช้สำหรับ เจ็ด วันจะอยู่ที่ สามสิบสี่ เหรียญ สามสิบสี่ เหรียญนี่คือรวมค่าแบบเหมือนบัตรใหม่ด้วยนะ จริงๆ คือถ้าใครมีบัตรอันนี้อยู่แล้วอะเหมือนมันหมดอายุหรืออะไรก็ตาม คือเราเอาไป refill ได้ เอาไปเหมือนเอาไปเติมเงินได้อะไรเงี้ย ก็จะไม่ต้องเสียค่าบัตรใหม่หนึ่งดอลนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งน้ำไปซื้อซิมมา แนะนำว่าถ้าใครกำลังจะมาอเมริกาแนะนำว่าอย่าเพิ่งรีบซื้อที่สนามบินนะคะ เพราะว่าที่สนามบินน่ะจะอยู่ที่ประมาณแบบสองกิกใช้ได้ สามสิบ วัน เน็ตแค่สองกิกนะทุกคน แต่ว่าเขาให้เราใช้ สามสิบ วัน คือมันจะช้ามากๆ ราคาอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ดอลเลยแบบบวกๆ ซึ่งเนี่ยก็แบบเบรกพี่เจมเลยบอกว่าเฮ้ยอย่าพึ่งแบบเดี๋ยวเราลองไปดูตอนที่เราถึงกันก่อนไหม ซึ่งก็ได้ไปเดินดูมานะคะ แล้วก็พบว่าของ T-Mobile จะถูกที่สุด ตกรวม แวต รวมนู่นรวมนี่แล้วอะจะอยู่ที่คนละประมาณ หกสิบหก เหรียญนะคะ ใช้ได้ สามสิบ วัน แล้วก็เป็นเน็ต unlimit ด้วย ส่วนวันนี้เดี๋ยวจะไปโซโหกันนะคะทุกคน ก็จะเป็นเหมือนย่านช้อปปิ้งเนาะที่แบบถนนเขาจะสวยมาก แล้วก็จะมีช็อปเรียงรายให้ช้อปปิ้งเลย ก็เดี๋ยวนี้ไปดูกันว่าจะเป็นยังไง Let's go
Peace, stress free.
outfit วันนี้
God got a bigger plan for you and me.
อุ้ยรกมาก
Let peace, stress free.
เย้
God got a bigger plan for you and me. Let peace, stress free and let it be. God got a bigger plan for you and me. Yeah.
มันเป็นไส้อะไรไหนดูดิ
ยังกัดไม่ถึงไส้เลย แต่ว่ามาร์ชเมลโล่อร่อยมาก อร่อย โอเคทุกคนเมื่อกี้นะคะ ไม่ได้ถ่ายให้ดูอีกแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้เราไปกันที่ร้านชื่อ Dominique Ansel Bakery นะคะ เป็นอย่างนี้ คือมันจะเป็นร้านที่แบบว่าดังเรื่องขายแบบ cronut แต่ว่า โชคร้ายอีกแล้วที่เราไปแล้วปรากฏว่าโคนัสมันหมดนะคะ แต่ว่ายังมีอย่างอื่น ก็เลยซื้อเป็น frozen s'mores กับเอ่มอันนี้เป็น blossoming hot chocolate ซึ่งแบบว่าเราก็ถ่ายวิดีโอไม่ทันอีกแล้ว เพราะว่าเหมือนคนมันเยอะมากๆข้างในอ่ะ คือเขาจะเหมือนเป็น marshmallow แล้วก็ใส่เป็นใส่ลงไปใน hot chocolate แล้วมันจะค่อยๆบานออก แล้วก็เรื่องซวยที่สองของวันก็คือเราจองอาหารร้านอาหารมานะคะ ชื่อร้านเฟลิกซ์คือจะอยู่แถวๆเนี้ยแหละย่านโซโห แต่ว่าพอมาถึงแล้วมันปิดอะทุกคนทั้งที่เราจองไปแล้ว แต่คือก็ไม่รู้ว่าเขาโทรไปบอกหรือเปล่า เพราะตอนที่จองเราใส่เป็นเบอร์ไทยไว้ไง แล้วตอนนี้เราเปลี่ยนซิมแล้วก็เดี๋ยวคงหาอะไรทานแถวนี้กัน ต่อไปนะคะ ตอนนี้คือหนาวมาก โอ้ยน้ำมูก
เละหมดแล้ว
อันนี้คือกินถ่ายไม่ทันแล้ว คือมันจะเป็นเหมือน s'more แต่ทุกคนก็คือเป็นมาร์ชเมลโล่แล้วข้างในจะเป็นไส้ไอศครีมนะคะ อร่อยมาก แต่ว่าพี่เจมส์เป็นว่าไง
หวาน
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่ย่านโซโหนะคะที่ย่านเนี้ยจะเป็นแบบ feel เหมือนสยามบ้านเราอะคือเขาจะเป็นแหล่งรวมที่ช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ตั้งแต่ดูมาก็มีแบรนด์ดีๆเยอะเลยแบบว่า Alexander Wang Brandy Melville Urban Outfitters อะไรแบบเนี้ย แบรนด์ที่ไม่มีในไทยก็คือเยอะนะคะ ในโชว์ผลงานได้อะไรมาบ้าง ก็ประมาณนี้หมุนดิ
เสื้อยืดนิดหน่อย
สาเหตุที่ไม่ค่อยได้ถ่าย vlog นะคะ มีสมาชิกใหม่นะคะ มาร่วมเดินทาง เย้ มันโทรเลยค่ะ พี่มดดำไม่มองกล้อง เฮ้ยไม่ได้ออกกล้องอ่ะไม่ได้ออกกล้องอ่ะ ตอนนี้กำลังต่อแถวเข้า Museum of Ice Cream อยู่นะคะ คือแบบฮิตมากต้องมานะทุกคนมันจะน่ารักมากเป็นเหมือนแบบข้างในจะเป็นสีชมพูชมพู แล้วก็แบบเกี่ยวกับไอศครีมอะไรเงี้ย <laughs> ค่าเข้าจะอยู่กันที่คนละประมาณ ห้าสิบ เหรียญนะคะ อันเนี้ยคือจองไว้รอบสี่โมงครึ่งจริงๆ คือถึงตรงเวลาแหละ แต่ว่าก็ยังต้องรอคิวอยู่ดีแล้วคือ
ยาวมาก
แถวยาวมาก พอเข้ามาเขาก็จะให้เราเขียนนะคะ My ice cream name is อะไรเสร็จแล้วแล้วก็เอาบัตรเนี้ยเข้ามาแลกไอติมข้างในได้เลย อันนี้คือ unlimit นะคะ กินกี่อันก็ได้ ราคาจะรวมอยู่ในตั๋วเราแล้ว
แป๊บนึง
ขอชิมไอศครีมฟรีหน่อย
นี่
ขอโชว์
เออราสเบอร์รี่สตรอเบอร์
หน้า หน้าตาเหมือนยาคูปิโป้เลย
หน้าตา
ไม่ชอบแบบเหมือนมีมิ้นท์เลยอะ
นิดนึง
นี่ว่ามันไม่ใช่ราสเบอร์รี่ซอเบต์ทุกคน นี่ว่ามันคือ candy cane อะ ถ้าใครเคยกินน่าจะนึกรสชาติออกที่มันเป็นสีเขียวสีแดง นั่นแหละ <laughs> สบายอ่ะ ไม่อยากลุกแล้วอ่ะ <laughs> โอ้ เมื่อกี้มีเด็กเกือบเกือบโดนหัว กินโชว์หน่อย Hello ทุกคนอันนี้เป็น day three แล้วนะคะ ก็วันนี้อยากเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ กินอาหารแบบเลี่ยนๆมาสองวันแรกแล้ว ก็คือวันนี้มาจบที่โคเรียนทาวน์นะคะ เป็นมื้อเที่ยงอยู่ที่ร้านชื่อ แบ็กจอง <laughs> ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ คือที่นี่จะเป็นปิ้งย่างเกาหลีนะคะ ก็คล้ายๆที่บ้านเราเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะอร่อยไหม หรือว่าดูแลที่ไทยอร่อยกว่า ที่นี่เขาจะมีซอสเป็นแบบว่าซอสของร้านนี้เองนะคะ อิ่มมาก อิ่มไหม
โคตรจะกิน
แบบกินไม่ไหวแล้วทุกคน อาหารที่นี่คือ portion ใหญ่มากๆ ถ้าใครมาก็อย่าลืมคิดก่อนสั่งเยอะๆนะคะ จริงๆ อันนี้ก็คือเป็นย่านโคเรียนทาวน์มันจะมีแบบร้านปิ้งย่างเยอะมากๆนะคะ เมื่อกี้เห็นผ่านแบบมีวันฮอตด้วย แต่ว่าร้านเนี้ยก็คือถือว่าเด็ดเลย แต่ราคาก็โหดมากนะ เมื่อกี้กินกันไปทั้งหมดประมาณ ห้าพันสี่ร้อย ห้าพันห้าร้อย ประมาณเนี้ย นี่ร้านจะอยู่ตรงนี้เลยหัวมุมถนนนะใครสนใจก็หรือมาโคเรียนทาวน์อะไรเงี้ยก็แวะมาได้ถือว่าเด็ดมาก
ราคาจุก
ปกติอย่างแรกที่คนอื่นเขาทำตอนถึงที่นี่ก็คือฉีดวัคซีนใช่ไหมคะ แต่คือเราอะยังไม่ได้ฉีดเลยทุกคน เพราะว่าจองไม่ได้มันเต็มหมด และเนี้ยบังเอิญเดินมาเจอ ซี วี เอส พอดีก็เดี๋ยวจะลอง walk in ดูนะคะว่าจะ มีให้เราฉีดไหม คือเมื่อกี้ random เข้ามานะคะ แล้วก็ถามเขาเรื่องวัคซีนก็คือได้ความว่า <laughs> ที่นี่เต็มแล้วนะคะ คือหมดแล้วต้องจองเท่านั้น เขาก็เลยแนะนำว่าให้ไปที่นี่ก็คือจะอยู่ที่ Times Square ใกล้ๆกับร้าน Hershey ที่เนี่ยสามารถ walk in ได้ แล้วก็มี Pfizer Moderna แล้วก็ Johnson ใครมา ซี วี เอส คือซื้ออันนี้ได้นะคะ เป็นน้ำยาบ้วนปาก คือดีมากๆ มันจะแบบไม่มีรสไม่มีกลิ่นเลยอ่ะ อันเนี้ยขายอยู่ประมาณขวดละ สี่ร้อย กว่าบาท เกือบ ห้าร้อย แต่ว่าถ้าที่ไทยอ่ะจะขวดละประมาณ เจ็ดแปดร้อย หรือเกือบพันเนี่ยแหละ ตอนนี้อยู่ที่ไหน
เขาไม่รู้ว่าอยู่ไหน อยู่นิวยอร์ก
เฮ้ย เมื่อกี้เราแวะไปเดินช้อปปิ้งกันที่ Fifth Avenue มานะคะ ก็คือจะเป็นย่านช้อปปิ้งเลย แล้วก็ไปห้าง Saks Fifth Avenue แต่ไม่ค่อยได้อะไรหรอก เพราะว่าของมันแพง <laughs> แล้วก็ตอนนี้คือเดินเถิบมาอีกหน่อยก็จะมีเป็น Bryant Park นะคะ จะเป็นเหมือน feel แบบตลาดบ้านเราอะ
ไม่ไบรอันปาร์ค
คือจะมีอาหารขาย มีของขาย แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นลานไอซ์สเก็ตอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีเนาะ แบบบรรยากาศดีอะมานั่งชิลกัน แล้วก็มีม้าหมุนให้เล่นด้วย เดี๋ยวพาไปกินร้าน Chipotle กัน เช้าวันที่สี่นะคะ jet lag มาสี่วันติดแล้วตอนนี้เวลา
ตีห้า
ตีห้า ซึ่ง ลุกมาทำกับข้าวตอนตีห้านางเตรียมต้มมาม่าด้วย นี่อันนี้ซื้อมาจาก ซูเปอร์มาร์เก็ตแถวบ้าน
ลองทำไม
Hello ทุกคนวันนี้เรามากินเป็นร้านอาหารฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็มีเพื่อนมาหาด้วย มึงทักทายสิ
ฮัลโหล
ร้านนี้คือชื่อว่า Boucherie นะคะ เขาจะมีหลายสาขาเลย แต่ว่าอันนี้มากินสาขาเหมือนจะเป็นแบบสาขาล่าสุดเลย ไม่แน่ใจจะเป็นสาขามิดทาวน์นะคะ อยู่ใกล้ๆกับไทม์สแควร์เลย ที่นี่ก็จะดังพวกแบบสเต็กอะไรอย่างเงี้ย ก็มาดูกัน
สวัสดีเพื่อนๆ ตอนนี้เรา กำลัง
ถ่ายรูป
Content number one very good very good.
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Summit นะคะตึก One Vanderbilt ก็คือที่เนี่ยเป็นที่ดูวิว ปกติเขาจะไป ดี เอช กันใช่ปะแต่ว่าที่เนี่ยก็คือใหม่กว่า ดี เอช เยอะเลย แล้วก็เออใหม่ล่าสุด
ล่าสุด
เนื่องจากพื้นเขาเป็นกระจกนะคะ ก็เลยต้อง
เหมือนรองเท้าคนอ้วนเลยอะ
เออ ใส่ที่คลุมรองเท้าแบบนี้ ถึงแล้วนะคะ ขึ้นมาทั้งหมด เก้าสิบเอ็ด ชั้น ที่นี่แบบเขาลูกเล่นเยอะมากๆนะทุกคนเสียดายที่ช่วงนี้ที่นิวยอร์กคือแบบ cloudy มากๆไม่มีแดดเลย
คนเยอะมากอ่ะ
เออ คนเยอะมากจริง ก็เลยจะแบบว่าอาจจะไม่ค่อยสวยอ่ะ มันไม่มีแดดอ่ะ เดี๋ยวถ่ายวิวให้ดู คือเขาเป็นแบบกระจกหมดเลยอ่ะ สี่ทิศ <laughs> คนก็คือนอนกันแบบว่า make yourself at home นะคะ ทุกคนวิวมันดีมาก เห็นตึก Empire ด้วยนะคะ ฟ้าฝนไม่เป็นใจเลย ขึ้นมาชั้นสองต่อนะคะ เหมือนที่นี่จะมีทั้งหมดสามชั้นนะ ไม่แน่ใจ คือที่เนี่ยจะมีตั๋วเข้าทั้งหมดสามแบบนะคะ จะมีแบบที่มีเครื่องดื่มด้วย มีอะไรด้วยสักอย่างจำไม่ได้ คือเลือกมาเป็นแบบถูกสุด คือไม่มีอะไรเลย แค่เข้ามาในห้องนี้เฉยจะอยู่ที่ประมาณแบบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง ดอลเนี่ยแหละ คือตกประมาณ สองพัน นิดๆนะคะ ค่าเข้าต่อหนึ่งคนนะ ชั้นสองก็เป็นดูวิวเหมือนเดิม ที่แตกต่างคือมองลงไปข้างล่างได้นะคะ วิวฝั่งนี้เห็นลานไอซ์สเก็ตด้วย น่ารักมาก ชั้นสามก็คือเป็นขายอาหารนะคะ แล้วก็ออกไปข้างนอกได้ด้วยทุกคน Hello สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมา vlog อีกแล้วเช้านี้หายไปหนึ่งวันเต็ม เพราะว่าเมื่อวานตื่นสายมากเราไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจากออกไปทานอาหารไทยมานะคะ ที่ร้านชื่อศาลาไทยก็อร่อยมาก แล้วก็ตอนนี้คือเรากำลังไปที่ Chelsea Market นะคะ เท่าที่ดูมาคือมันจะเหมือนแบบคล้ายๆ Common บ้านเราอ่ะจะมีร้านอาหารเยอะๆข้างใน แต่จุดประสงค์คืออยากไปกินหอยนางรมมากๆกับ lobster นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนัดเพื่อนไว้ที่นู่นด้วย อันนี้ lobster roll นะคะ กิน อร่อย
เหม็นอ่ะ
มาแล้ว มาต่อกันอีกร้านนะคะ เป็นร้านเกาหลี แต่ว่าร้านนี้ไม่มีที่นั่งก็คือต้องยืนกินเอา ร้านชื่อว่าม็อกบาร์ เหมือนเขาจะมีหลายสาขาด้วย ตอนนี้เราอยู่กันที่ The High Line นะคะ คือจะอยู่ข้างๆ Chelsea Market เลย มันเป็นเหมือนแบบสวนเล็กๆอ่ะที่จะอยู่เป็นสะพานข้างบนก็คือคนเขาจะมาเดินเล่นนั่งเล่นแล้วก็ถ่ายรูปกันนะคะ แต่ว่าคนเยอะมากคิดว่าวันนี้คงไม่ได้รูป ตอนนี้เราอยู่ที่โซโหกันอีกแล้วนะคะ เป็นที่เดิมกับที่เรามากันตอนวันแรก ก็คือมาตามเก็บของนะคะทุกคน เชลซีได้อะไรมา
อะไรขอ
คือมันถูกกว่าที่ไทยเยอะมาก ใครมาอเมริกาคือต้องจัดนะ Alexander Wang อย่างเสื้อยืดอย่างเงี้ยตัวละแบบสองพันกว่าบาทอะถูกมาก ไกลมาก ตอนนี้เรากำลังไปไปไหนนะ
ไป Brooklyn Bridge
มันเป็นสะพานที่ข้ามแม่น้ำนะคะ แล้วก็จะเชื่อมระหว่างเกาะฝั่งเกาะแมนฮัตตันแล้วก็ฝั่งที่เป็นบรุกลิน เดินไกลมากทุกคน ทุกคนเราเจออันนี้ข้างทาง มันคือผักปะ อันนี้ก็เป็นอีกมุมที่ต้องมาหาทำนะคะ เขาเรียกว่าดัมโบ พอมองตรงออกไปคือมันจะเห็นเป็นสะพานเลย คือดู คนเยอะมากๆ ซึ่งก็คือมุมเนี้ยอาจจะไม่ได้ถ่ายเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นหน้าหนาวเนาะ ตอนนี้สี่โมงครึ่งคือพระอาทิตย์เริ่มแบบตกดินแล้วอะคือมันมืดแล้ว ก็พามาดูเฉยๆ มันมีอยู่ตรงนี้
ใครเป็นคนแรกที่เจอมุมนี้
เขาไม่รู้ โป๊ะ คือตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านชื่อ Salt and Charcoal นะคะ ร้านนี้ก็คือจะเด่นแบบเรื่องซูชิ แล้วก็สเต็กอะไรพวกเนี้ย ที่นี่เขาก็จะเป็น Japanese Wagyu ด้วย แต่ราคาก็ค่อนข้างสูงอยู่เลยตอนนี้ก็ทานกันเสร็จแล้วนะคะ จบมื้อนี้ไปที่ประมาณ หกพันหกร้อย บาทไทยนะ ถือว่าราคาค่อนข้างสูงเลย เพราะว่าสั่งไปประมาณแบบสี่อย่างเองที่เป็นอาหารเนาะ แต่ว่าก็ไม่แปลกเพราะว่าที่นี่เขามีค่าทิปด้วยนะคะ ก็ทิปไปให้ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะของบิล อร่อยมากร้านนี้ถ้าใครได้มาแถวบรุกลินหรืออะไรเงี้ย ก็คือแนะนำว่าให้มาโดนนะ เพราะว่าอร่อยจริงๆ อร่อยทุกอย่างเลย คือสั่งอะไรมาก็อร่อยหมด คือกินเกลี้ยงทุกอย่างอะพูดง่ายๆ แล้วก็ที่ห้ามพลาดก็คือเป็น Crunchy Oyster อันนี้อร่อยมาก การันตีโดยพี่เจม
อร่อยจริงครับ
ชอบอะไรบ้าง
ชอบทุกอย่างเลย ชอบปลาหมึกซอสอร่อยมาก
ซอสในปลาหมึกอร่อยมากแบบสั่งแซลมอนมาคือต้องเอาแซลมอนแบบมามากินกับซอสของปลาหมึกอะคืออร่อยมากทุกคนต้องมานะ Hello ทุกคนวันนี้เป็นวันที่ หก แล้วนะคะ ที่เราอยู่ที่นิวยอร์กก็เป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราจะนอนที่ฝั่งบรุกลินก็คือบ้านหลังนี้เนาะเราจะย้ายเข้าไปนอนฝั่งแมนฮัตตันกันก็คือเป็นโรงแรมที่แบบฮิตมากใครมานิวยอร์กก็คือต้องแวะไปเช็คอินเพราะว่าที่เนี่ยคือห้องพักเขาจะเป็นเห็นวิวเมืองหมดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวพาไปดูว่าเป็นยังไงบ๊ายบาย <laughs> ถึงโรงแรมแล้วนะคะ น่ารักมาก แล้วก็เรามาถึงตั้งแต่แบบยังไม่เที่ยงเลยทุกคน แต่ว่าเขาเตรียมห้องให้เรียบร้อยเลยสามารถขึ้นไปได้เลยนะคะ โรงแรมนี้ก็ชื่อว่า Alo Nomad นะคะ คือจะอยู่ในย่าน Nomad เลยค่อนข้างใจกลางเมืองเนาะ แล้วก็ห้อง type ที่น้ำจองมา ไม่แน่ใจว่ามันคือ type อะไร แต่ว่าจะอยู่ที่ราคาคือละประมาณ เจ็ดแปดพัน นะคะ คือแลกมาด้วย location ดีๆ แต่ว่าสิ่งที่ต้องเสียไปก็คือขนาดห้องนะคะทุกคน เพราะว่าห้องมันเล็กมาก ดู <laughs> เล็กมากจริงๆ เอากระเป๋าเดินทางมาสองใบนี่ยังไม่รู้เลยว่าจะวางยังไงกัน ก็โอเคนะ ยังดีที่แบบ ยังดีที่วิวมันไม่ใช่แบบว่าตึกที่แบบโดนตึกอื่นบังอะมากินอาหารไทยอีกแล้ว
หนาวมากวันนี้ แล้วดูสองคนนี้เขานั่งกินกันนอกร้าน
วันนี้ลบสองนะคะ เออ เขาก็ทนไหวเนาะแพ้บายบาย ไปแล้วใช่ไหม เจอกันใน แอล เอ พูดสิ
ผมก็เบื่อหมดแล้ว
ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ nine one one Memorial นะคะ เป็นจุดที่แบบเหมือนตึกเขาถล่มเลย แล้วเขาก็สร้างมาเป็นเหมือนแบบว่า
อนุสรณ์
เออ เป็นอนุสรณ์คือเป็นน้ำพุ เป็นน้ำตกแบบเนี้ย ตั้งใจว่าจะมา The Oculus Station นะคะ ที่ถ่ายรูปเมื่อกี้ แล้วมันอยู่ติดกับ nine one one พอดีก็เลยเดินแวะมาดูกันนิดนึง ซึ่งวันนี้หนาวมากทุกคนลบสององศา มีเขาบอกมีหิมะด้วยแต่ว่ายังไม่เห็นนะ ก็คือหนาวจนแบบไม่มีกำลังใจจะถ่ายรูปเลยอะทุกคนทุกคนเลยโอ้ยทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ตึกเวสเซลนะคะ เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินเลยที่ถ้ามานิวยอร์กยังไงก็คือต้องแวะมานะ ถึงว่าตอนนี้มันจะปิดไปแล้วก็ตาม เพราะว่าแบบมีคนไปโดนตึกหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ปกติที่นี่ก็คือจะเสียค่าเข้านะคะ แต่ว่าตอนนี้ทำได้แค่ดูจากข้างนอก เขาจะอยู่แถวฮัดสันยาร์ดนะ ก็คือมาลงที่สถานีฮัดสันได้เลยโอ้หนาวมาก อยู่ Times Square แล้วนะคะ ตอนนั้นมาวันเขาดาวน์แต่ว่าเขาบล็อกถนนหมดเลยเพิ่งได้มาวันนี้ เห็นไอ้ฟุ้งๆว่าทุกคนเหมือนแบบตั้งแต่วันปีใหม่อะ สงสัยยังเก็บไม่หมด <laughs> แบบ personalize ก็คือนี่มีสามราคานะคะสามขนาด เนี่ย อย่างอันเนี้ยคือเขาก็ทำเป็น I love New York นี้ใช่ปะคือเราไม่ได้ทำ เอ็ม แอนด์ เอ็ม นะคะ เพราะว่ามันใส่
มันเป็นถ้วยกาแฟ
เออ มันใส่ในถ้วยอะแล้วแบบมันไม่ค่อยสวย
แก้วพลาสติก
แล้วก็เอากลับลำบากด้วย คือนี่ไม่ได้อยากกินไง อยากแบบเอากลับไปเฉยๆ เย้คือเป็น Krispy Kreme สาขาที่เขาจะทำอบสดๆ ใหม่ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะอร่อยไหม กิน Krispy Kreme แบบหนาวๆ เราจะมาลองชิมกันนะคะว่าอร่อยไหม
เป็นไง เหมือนพารากอน
เหมือนที่ไทยไป คือมันไม่ร้อนอะ วิวในห้องพักตอนกลางคืนนะคะ ทุกคนเราเพิ่งเห็นจากห้องพักคือเห็นตึก Empire เลย นี่มันคือตึกนี้ วิวดีมาก เสียดายห้องเล็กไปหน่อย ทุกคนตั้งแต่เรามาที่นี่คือแบบเราแบบผิวขึ้นเยอะมาก รู้สึกเหมือนน้ำเขาจะสกปรกนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ดูดิ คือแบบ เออคือมันมองไม่เห็นในนี้แน่เลย แต่คือน้ำมันขุ่นมากอะขุ่นแบบน่ากลัว
อเมริกา
Morning ค่ะทุกคนวันนี้คือเป็นวันสุดท้ายในนิวยอร์กแล้ว ตื่นตั้งแต่หกโมง เพราะว่ารถไฟโดน cancel นะคะ ที่เราจะไปบอสตันกันตอนนี้คือยังไม่รู้เลยว่าจะทำยังไงดี เพราะว่าโทรหา call center แล้วก็ ไม่มีใครรับ วันนี้มีแดดด้วย <laughs> ก็เดี๋ยวเราลองไปที่สถานีรถไฟกันดูว่า พอจะทำอะไรได้ไหมหรือต้องอยู่นิวยอร์กต่อ ตอนนี้เราก็คืออยู่ที่สถานีรถไฟแล้วคือเดี๋ยวเราจะขึ้นอันเนี้ย Amtrak ไปที่บอสตันนะคะ เศร้าขึ้นรถไฟ ครั้งแรกก็โดนเท ทุกคนตอนนี้เราอยู่บนรถไฟแล้วนะคะกำลังไปบอสตันใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเนาะจริงๆอ่ะคือรถไฟขึ้นตอน สิบเอ็ดโมงใช่ปะแต่ว่าอันเนี้ย delay ไปมาก ตอนนี้คือแบบเที่ยง สี่สิบหกแล้วเพิ่งได้ขึ้นรถไฟ <laughs> จริงๆ ตอนเช้าที่โดน cancel ไปนะคะ คือเมื่อกี้ก็มาแลกเป็นตั๋วใหม่รอบใหม่ได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเนาะเพราะว่า แบบมันง่ายกว่ารอเอา refund เย้ ห้องที่นี่กว้างกว่านิวยอร์กมากนะคะ ที่สำคัญคือ ถูกกว่าด้วย